นี่ โอ้นี่ได้มาละโอ้เนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อย น้ำซุปคือหอมมาก นี่นี่ได้มาละได้มาละ นี่โรยผักชีไปนิดนึง แล้วก็พริกไทยโอ้นี่มาเดี๋ยวผมเสิร์ฟเองเลยดีกว่า
จ้า
โอ้ยังร้อนอยู่เลย
ขอบคุณครับ
ร้อนร้อนร้อน นึกว่าไม่ร้อน นี่ได้มานี่เป็นเนื้อเปื่อยดู เนื้อเปื่อยมีเอ็นแทรกคือน่ากินดู น่ากินแล้วก็เป็นลูกชิ้น นี่ลูกชิ้น วันนี้สั่งเป็นเส้นเล็กนะครับ นี่เส้นเล็กก็จะกินยากนิดนึงเพราะว่ามันร้อน โอ้ดูตอนแรกนึกว่าไม่ร้อนครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเตาฟืนร้านป้าน้อยอ่าหนองแขมมามาเดี๋ยวพาไปดู นี่สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมู น้ำตก เนื้อเปื่อยมีเนื้อด้วยครับร้านนี้ชื่อร้านป้าน้อยนะครับนี่อยู่หนองแขมซอยสาม ขับไปนู่นจะเป็นไฟแดงเอราวัณถ้าเกิดย้อนกลับไปทางอีกทางหนึ่งจะเป็นไฟแดงท่าแค นี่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 เดี๋ยวพามาดูเป็นก๋วยเตี๋ยวเตาฟืนสวัสดีครับป้า สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
ป้าน้อยขายวันไหนถึงวันไหนครับ
ขายทุกวัน
ทุกวันไม่มีวันหยุด
นอกจากไปหาหมอมีธุระ
นอกจากไปหาหมออ๋อ
ไปหาหมอไปเผาผีมั่งไปบวชนาคมั่งนะ
ก็คือ <laughs> หาหมอพอผีบนนาค
จ้ะ
ปกติขายกี่โมงครับอะ
ประมาณจะกินได้ประมาณ ถ้าจะรอเนื้อเปื่อยก็ประมาณสี่โมงเช้าอะ
สี่โมงสี่สิบโมงเช้า
อ่า
เนื้อเปื่อย
จ้ะ
อ๋อมีก๋วยเตี๋ยวหมูเตี๋ยวเนื้อนะ
จ้ะ
มีต้มยำไหม
มี
มีต้มยำเย็นตาโฟ
ไม่มี
เย็นตาโฟไม่มี
เย็นตาโฟไม่มี
นี่วันนี้เราสั่งเป็นเนื้อเปื่อยผมเอาวันนี้ผมเอาเส้นอ่า เส้นอะไรดีเอาเส้นหมี่ขาวแล้วกัน
ขาวหมดลูก
หมี่ขาวหมี่ขาว
ขาวหมดลูก
หมี่ขาวหมด
เหลือเส้นเล็กเหลือเส้นใหญ่
เดี๋ยวเส้นเล็กเส้นใหญ่
เส้น
ผมเอาเส้นเล็ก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 
จ้า
นี่นี่อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเตาฟืนนะครับ เตี๋ยวเตาฟืน เมื่อกี้อ่าเปิดรถมาคือหอมควันฟืนมาก นี่เป็นเตี๋ยวเตาฟืน ไฟมอดไฟมอดตอนนี้ประมาณสี่บ่ายสามบ่ายบ่ายสองบ่ายสามไฟเริ่มมอดแล้ว ไฟเริ่มมอดแล้วนี่ เดี๋ยวพามากิน พามากิน ป้าน้อยก๋วยเตี๋ยวเตาฟืนหนองแขม ซอยสามเผื่อใครมาไม่ถูก ข้างๆมีร้านน้ำนะครับ เผื่อกินเผ็ดแล้วก็กินน้ำ <laughs> นี่ เดี๋ยวดิเป็นก๋วยเตี๋ยวเตาฟืนนะครับ ร้านนี้เปิดเปิดกี่โมงนะครับเปิด เปิดแปดแปดโมงไหมป่ะหรือกี่โมง
ก็กินได้ก็ประมาณน้ำเดือดอะไม่เกินเก้าโมง
น้ำเดือดไม่เกินเก้าโมง
เก้าโมงครึ่งนี่แหละประมาณนี้แหละไม่เกินเก้าโมง
อืมน้ำเดือดไม่เกินเก้าโมงครึ่ง แต่ถ้าเกิดจะกินเนื้อเปื่อยต้องมาประมาณสิบโมง
จากเนื้อถึงจะเปื่อย
อืมเนื้อถึงจะเปื่อย
สิบโมงสิบเอ็ดโมงอ่ะ
สิบโมงสิบเอ็ดโมง เพราะเนื้อต้องใช้เวลาตุ๋นเนาะ
ใช่
ได้
เนื้อใช้เวลาตุ๋น นี่นี่นี่ มีราคาสามห้าสี่สิบนะครับ ไม่รู้ว่าผมสั่งเท่าไหร่เมื่อกี้ผมลืม
สิบ
สั่งสี่สิบโอเคโอเค ป้าบอกกลัวไม่อิ่มจัดให้สี่สิบ นี่เป็นเนื้อเปื่อยนะครับโอ้ดูน่ากินน่ากิน โอ้น่ากินมาก
น้ำตกน้ำใสนะ
เอาผมเอาน้ำใส น้ำใส เอาน้ำใสใจจริงเป็นคนเป็นคนจริงใจ นี่จะใส่กุ้งแห้งไปนิดนึงใช่ไหมป้า
ได้
โอ้ใส่กุ้งแห้งไปนิดนึง เพราะว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณ เอ่อจะใส่คะน้าใส่คะน้านี่ โอ้นี่ได้มาละโอ้เนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อย น้ำซุปคือหอมมาก นี่นี่ได้มาละได้มาละ นี่โรยผักชีไปนิดนึง แล้วก็พริกไทยโอ้นี่มาเดี๋ยวผมเสิร์ฟเองเลยดีกว่า
จ้า
โอ้ยังร้อนอยู่เลย
ขอบคุณครับ
ร้อนร้อนร้อน นึกว่าไม่ร้อน นี่ได้มาแล้วไปเดี๋ยวไปชิมกันเลยดีกว่า นี่สี่สิบบาทนะครับ ถ้าธรรมดาสามห้า มาได้แล้วครับ อันนี้เป็นเส้นเล็กเนื้อนะครับเนื้อเปื่อย สั่งมาอ่าชามนี้สี่สิบบาทนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเตาฟืนตอนแรกนึกว่าไม่ร้อน คือแต่ว่าพอตักน้ำซุปมาร้อนมาก นี่นี่วันนี้สั่งเป็นเส้นเล็กครับหมี่ขาวหมดปกติผมจะกินหมี่ขาว โหดูเนื้อเปื่อยดูเนื้อเปื่อย เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูชิมก่อนชิมก่อน อืม อร่อยครับอร่อยอร่อยอร่อย อืมอร่อยอร่อย อร่อยไม่ ไม่ได้อวยนะเนี่ยอร่อยจริง พริกหนึ่งช้อนปรุงตามสไตล์เลยพริกหนึ่งช้อน แล้วก็น้ำส้มหนึ่งช้อนอู้ อันนี้เป็นน้ำส้มปั่นนะครับชอบมากเลยแบบเนี้ย ชอบชอบเนี่ย ส้มปั่นแบบเนี้ย ใส่นิดนึง นี่ ไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่น้ำตาลนะครับตามสไตล์ โหดูน่ากินมาก น่ากินมาก นี่ ก๋วยเตี๋ยวที่ร้าน อ่าจะจะใส่เป็นคะน้า ก๋วยเตี๋ยวเนื้อคะน้าอืมน่ากินโหดูดิ นี่คือสี่สิบนะครับคือให้เยอะมากเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู ดูนี่ ป้าแกให้เป็นเนื้อเปื่อยแล้วก็ลูกชิ้นเนื้อสาม สามลูกนี่ อันนี้เป็นเนื้อเปื่อยดู เนื้อเปื่อยมีเอ็นแทรกคือน่ากินดู น่ากินแล้วก็เป็นลูกชิ้น นี่ลูกชิ้น วันนี้สั่งเป็นเส้นเล็กนะครับ นี่เส้นเล็กก็จะกินยากนิดนึงเพราะว่ามันร้อน โหดูตอนแรกนึกว่าไม่ร้อน
ข้าลงเฟซให้
อ่ะ
แถมแถมน้ำขวดขวดหนึ่ง
ป้าลุงลุงบอกแถมน้ำขวดแถมน้ำขวดให้
ขวดหนึ่ง
<laughs> ขอบคุณมากครับลุง ดู
มาละพี่นะกล้วยทอดอ่ะ ร้อนๆอยู่เลย
ร้านนี้ ไม่รับโอนนะครับแล้วก็ไม่รับคนละครึ่งเพราะว่าป้ากับลุงทำไม่เป็น อืมเป็นร้านบ้านๆเป็นร้านอ่าเพิงเพิงสังกะสีอยู่ข้างทาง
โทรศัพท์เขากดปุ่มโทรศัพท์โบราณ
แวะ แวะแวะมากันได้คือ ที่นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวเตาฟืนข้างหน้านี่ฟืนเต็มเลยนะครับ <laughs> อันนี้อันนี้ฟืนฟืนเอามาทำเป็นเชื้อเพลิงใช่ไหมครับ
ได้ ได้
โอ้ฟืนเต็มเลย อืมดู อืม เส้นเหนียวนุ่ม เส้นเหนียวนุ่มดูอันนี้เป็นเนื้อเปื่อย ร้านเล็กๆไม่ธรรมดา อร่อย ถ้ามองมันผ่านไม่รู้ว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเพราะว่า มีต้นอ่ามะรุมบังหน้าร้านอยู่แล้วก็ ป้าแกเอาฟืนมามาเรียงไว้ทำให้มองไม่เห็นหน้าร้าน ร้านนี้ แวะมากันได้ครับชื่อร้านป้าน้อยก๋วยเตี๋ยวเตาฟืน อยู่ อ่าหน้าหน้าซอยสามอ่าหนองแขมเออมากันได้มากันได้หรือป้ามีเบอร์ไหมป้าเผื่อลูกค้าโทรมา ขอขอเบอร์หน่อยป้าเผื่อลูกค้าโทรมา
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หกเจ็ดห้า
หกเจ็ดห้า
หนึ่งสองเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งสองเจ็ดหนึ่งแวะมากันได้ครับโทรสอบถามเส้นทางได้ นี่คำนี้เน้นๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากแวะมาอุดหนุนป้าด้วยครับขอบคุณมากครับ